เหมือน Little Nightmare ผมเคยเล่นนะเออเออโอ้โห ผมเคยเล่นนะ ไอ้เชี่ยแล้วตัว โอ้โห สวัสดีครับ อยู่ผมBenToZeroนี้ไม่เล่นเกม Broken Veil เป็นเกมแนวสยองขวัญที่เกี่ยวกับเด็กตัวน้อยๆ ก็อยู่ตรงนี้เลย เด็กตัวน้อยๆ มันเหมือนเกมแนว Little Nightmare เหมือนน่าจะได้แรงบันดาลใจมั้ง หรือคนสร้างเดียวกัน ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็จะมาเล่นให้ดู แล้วกัน ว่าจะหลอนสักแค่ไหน ก็กดเริ่มกันเลยดีกว่า ไป กดเจ็ด อ่า เกิดมา ก็เจอตัวอะไรซะแล้ว กด spacebar jump โอ้ กระโดดแค่นี้เหรอ ยี่โคตรหลอนเลย แล้ว เรามาทำอะไรที่นี่ เหมือนน่าจะเป็นที่นอนเด็กเหรอ เด็กนอนเหรอ เออ เด็กนอนเว้ย บ้านเด็กกำพร้าเหรอ ถ้าผมเดานะ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะเด็กมันเยอะมาก แล้ว อุ้ย อะไรวะ แล้วมันหายไปแล้ว เช็ด เกมแม่งหลอนว่ะ โอ้โห ตรงกระจกไม่มีอะไรเนาะ มีจรวด ตรงนี้ เหมือนมันจะมีเสียงอะไรซ่าๆอยู่ ทีวีเหรอ อ๋อ What the fuck ฮะ อะไรอะ เอ้า อะไรอะ เหมือนเราโดนไล่มานอนเหรอ อะไรวะเนี่ย เนี่ยปิด เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเอา เอาเท้าไปติด เอาเท้าไปปิดมีมีโหมดเลย เปิด เปิดซ้ำได้ปะ โอเค ไป เราย่องย่อง เหมือนน่าจะเป็นคุณยาย เออ ผมเดาได้ว่ามันน่าจะเป็นบ้านเด็กกำพร้าหรือโรงเรียน สักอย่าง แต่เป็นรูปแถวนี้ก็คือรูปเหมือนเด็กๆ แล้วเด็กมันไม่มีหน้านะ คนนี้ก็ไม่มีหน้า เด็กบางคนไม่มีหน้าหมดเลยอะ เออ มันจะเกี่ยวอะไรหรือเปล่าเนี่ย แล้วตรงนี้อะไรอะเด็ก พอดีโอ้อย่าบักนะ แล้วตรงนี้ต้อง กระโดดเหรอ เออ กระโดดได้ กระโดดทำไม กระโดดตรงนี้ spacebar ผลักเหรอ กด push กดคลิกซ้ายเมาส์ ฮะ เชี่ยตะปู กด shift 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 หรือไงวะ กด shift เอาไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ เอา แล้วจะรู้ไหมเนี่ย ชิบหาย กูโดนจับ เหมือน เหมือนว่ามันจะทำ เสียงล่อคนมั้ง อ๋อ เสียงล่อไอคนนี้ เออเออเออกดคลิกซ้ายลืม ซ้าย ซ่อนได้เปล่าไม่รู้ มันให้กดชิปอ่ะ มันเห็นใช่ไหม ใช่ด้วย มันเหมือนจะให้กดชิปเหรอ ผมตายรอบสองแล้ว ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ กดชิปวิ่งได้ เออ ที่ผมเดานะ วิ่งไปซ่อนหลังกล่อง เออ ผมว่า วิ่งไปซ่อนหลังกล่องน่าจะได้โอ้ย หล่น เกมแนวนี้ไม่ค่อยชอบฟรีเรนนิ่งเลยนะ กระโดดแล้วก็ตกตลอด โอเค กดคลิกซ้าย ไป วิ่ง โอเค วิ่งวันนี้แล้ว ลุงมาไหม มาแล้ว ลุงมาแล้ว โอเค ลุงงงก็ดิ ของตกได้ไง แต่ทำไมได้ยินเสียงเท้าข้างขวาวะ โอเค ไม่มีอะไร ฮะ ลุงถืออะไรวะ อืม ทีนี้ งงละ อ๋อเปิดได้ A ฮะ A พุท ก็ โอ้โห ประตูมันแน่นขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเราออกข้างนอก ไอตัวนั้นไม่ตามเรามาเหรอ ชิบหาย โคตรน่ากลัวเลย อะไรอะทราย โอ้ น่าจะ เป็นสนามโรงเรียนมั้ง ไงวะ ผมก็เดาอะไรมั่วๆแล้วกัน เพราะผมยังไม่รู้เรื่องของเกมนี้เลย แล้วตรงนี้ ฮะ เราซ่อนเหรอ เราซ่อน ในรถเหรอ เอ้า แล้วมันจะพาไปไหนวะนะ อืม ไปแล้ว โอเค อ่า จะจอดมาตรงไหนวะเนี่ย มีเสียงหมาด้วย ผมจะโดนหมาไล่ไหมเนี่ย โอเค เสียงจ้ำโคตรดัง จ้ำดังไปเปล่า ขอเบานิดนึง โอเค เอ่อ มันเหมือน เราจะอยู่ข้างนอกที่โรงเรียนแล้วใช่ไหม ผมว่า เข้ากดคลิกซ้ายพุทผลัก เอ่อกด control ฮะ เอ้า ไอชิบ หายแล้วอะไรเนี่ย เอ้า เอาเอาโดนรังแกเฉย เอา ไอ้เหี้ยแล้วหน้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ What ไอ้เหี้ยหน้าหน้าโคตรหลอนนะโอ้ เอ้าเราลงมาที่ห้องใต้ดิน แล้วมีน้องแมว น้องแมวสวัสดี น้องแมว กดคลิกซ้าย กดคลิกซ้ายเมาส์ กระเป๋า กระเป๋าใช้อะไรได้ไอ้นี่ไอ้นี่อะไรเอ้า เก็บได้ กด F เพื่อ ออนไลน์เหรอ ฮะนี่เหรอ อ๋อแมวมันชอบเลเซอร์ แล้วให้ทำอะไรอ่ะ อ่ะ ให้ดันกล่องเหรอ ให้มันขึ้นดิ เฮ้ยนั่นมันมีทางขึ้นใช่ไหม เอ้ย ของแล้วตกอ่ะ มีของตกออกมา อ้าวต้องกดคลิกซ้ายค้างด้วย อืมเหมือน Little Nightmare เดะ น่าจะคนสร้างเดียวกันแหละ เอ่ม กดปรับว่า ยู เอ ดี กด space bar เอ้ยกดคลิกซ้าย โอเค เอาแมวลงมาได้ไหม มานี่เร็ว เออ เอาโอ้มันจะตามแล้วอ๋อ เออปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวผมบั๊กเออ เหมือนมันจะเป็นโรงฆ่าหมูอะ อะไรวะ เลเซอร์ จี ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรวะเนี่ย แล้วมีปุ่ม ปุ่มกดไม่ได้ เอ่ม ตรงนี้มีประตู ผลักได้ปะ อืมผลักไม่ได้ไป มันต้องทำอะไรสักอย่าง อ้าว เฮ้ยนึกไม่ใช่ของนึกก็ไส้อะนะ <laughs> โยนของได้ใช่ไหม อืมจริงด้วย กด space bar โยนของ <coughs> โอเค ฮะ อ้าว อ๋อ มันเกะกะเหรอ เข้าใจแล้ว ไออะไรก็ไม่รู้มันเกะกะ แต่ผมว่ามันไม่ใช่หมูหรอก น่าจะเป็นคน โอเค ได้แล้ว แล้วไงต่อ เฮ้ย อ๋อ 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 ตัวเตี้ยไปอ่ะ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ รู้แล้ว ผมงงตั้งนาน มา หนึ่ง สอง สาม โอเค ได้แล้ว อ่า กูเป็นหมูสามชั้น หมูตัวเล็ก โอเค แล้วทำไมหมูมันแปลกๆ มันขยับได้นะ แล้วมันจะมีอะไรป่ะ ไอ้ห่า มันที่บดหมู ใจเย็น เฮียที่บดหมู โอ้โห เฮีย แล้วอะไรมันเด่นตรงนี้อะ กระดูกเหรอ คืออะไรอะ กระดูกมันทำอะไรอะ อืม ทำอะไรเหรอ อันนี้เขียนได้ อ่าฮะ เห็นได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่น จะพักดิ กระโดด ไอโอเค หมู เนื้อหมู แล้ว อืม งัดไม่ได้เหรอ ก็มีอุปกรณ์เดียวแหละ แม่งจุดเด่นอย่างเดียวเลย โอเค ขึ้น อ้าว ใช่ปะเนี่ย หรือมันเป็นที่ประกอบฉาก น่าจะไม่ใช่นะ โอเค ขึ้นเรียบร้อย เราก็ขึ้นข้างบนเลย เอ่อ งัด โอ้ กระดูกหมูแม่งมีประโยชน์นะ งัดไอ้นี่ โอเค งัด เอ่อ ท่อระบายน้ำ แต่ผมสงสัยท่อระบายน้ำสำหรับคนตัวเล็กเท่านี้ มันมีบันได งั้นเหรอ เหมือน Little Nightmare ผมเคยเล่นนะ เออเออโอ้โห ผมเคยเล่นนะ ไอ้เชี่ยแล้วตัว โอ้โห โอ้โห ตัวอะไรวะน่า ตัวอะไรวะน่า วิ่งดิ รออะไรอ่ะ อ่ะ เอาติดติดติด โอ้โห วิ่งอย่างไว โอ้ หมู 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 ติดหมู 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 โอ้ โอ้ ติด อ่า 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 ไอ้เหี้ย แม่งชู แม่งติดหมู กด เอ้ย สละ โอ้ โอ้โห ผมเห็นความพิเศษของมันแล้ว สไลด์ เกมนี้มีสไลด์ด้วย โอเค โอ้ใจเย็นครับ โอเค กด เอา เอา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 มัน มันไม่ขึ้นน่ะ โอเค มัน save ให้ผมตรงนี้ แล้วก็โดด โอ้โห โอ้โห กระโดดช้า อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย ชน ชน โอ้ย ปลา ปลาเกะกะ ปลา โอ้ย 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 แล้วทำไงเนี่ย เอา แล้ว เอา เอา โอ้โห เยโด อะไรฟะเนี่ย เอา จบแล้วเหรอ ว้าว demo ผมเล่นประมาณ สิบห้า นาที ผมว่าหนุกไอ้ตรงสัตว์ประหลาดที่มันมีหลากหลาย มีสองตัวที่เห็นนะ มีตัวไอ้หมูที่มันตัดหมูกับไอ้นี่ ไอ้อยู่หน้ากระจก ก็เกมสยองดีมันเป็น demo ด้วย ก็ใช้ได้ นะ ผมเล่นแน่นอนตอนเกมมันมานะ เกมแท้ไอ้เกมเกมเต็มของมันอะ่ะ ก็จบคลิปตรงนี้เลยเลยแล้วกัน ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โอ้โห หลอนใช้ได้เลย ฟิว